สวัสดีครับ คนหัวหงอก Channel มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องอีกแล้วพี่น้อง น้องฮู้จักบ่แม่นหยังพี่น้อง หลายคนอาจจะบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือท่ออ่างน้ำมันเครื่อง ท่ออ่างน้ำมันเครื่อง มันสิอยู่ใต้เครื่องยนต์ เขาเจ้าเอามาหยังวะติ ตรงนี้พี่น้อง ผมเปิดแผลไว้เนี่ยแล้วล่ะ มันรูด มันรูด มันอยู่จั่งซี้พี่น้อง เวลาจะเปิดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน่ะ เนี่ยน็อตมันพี่น้อง น็อตมัน มันจะขันอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ ขันดูต่อดูหลายมันรูดพี่น้อง เกลียวมันหวานมันรูด บ้านผมเอิ้นรูดแล้ววะ ก็ต้องมาทำการเฮ็ดเกลียวใหม่ การทำเกลียวใหม่มันมีสองอย่างครับพี่น้อง อาจจะตีปอกเกลียว ฝังเกลียวทองเหลือง หรือเฮ็ดแบบใดก็ได้เด้อ แต่ว่าลูกค้ารายนี้อยากได้เกลียวอลูมิเนียมคือเก่ามัน ก็เลยต้องสิทำการเชื่อมพอกพี่น้อง คือผมว่าล่ะ ทุกครั้งได้ชิ้นงานมา เปิดแผลจักหน่อยเพื่อให้มันได้จับชิ้นงานดี แล้วก็มีการขัดชิ้นงานจักหน่อยครับ เปิดแผลแล้วเดี๋ยวผมสิขัดชิ้นงาน
พ่อแม่
นี่นะครับ บัดนี้ สิ ก็ครับ หัวขัด เชื่อมแบบบ้านๆนะครับ แบบผมบ่ได้ไปเอาอวดเอางามเอาแข่งผู้ใดเด้อ อาจารย์ท่านอื่นเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นเชื่อมงามเชื่อมหยังก็บ่ว่ากันนะครับ มันแล้วแต่งาน แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่การประยุกต์ใช้งานครับ เพราะฉะนั้นว่าเชื่อมนี่จำเป็นต้องเชื่อม โอ้ย มีงามสวยเก็บปลา <laughs> บ่แม่นครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่เอาไปใช้ เฮาบ่ได้เฮ็ดโชว์ครับพี่น้อง เฮาบ่ได้นั่นโชว์ เฮาเฮ็ดใช้งาน เฮ็ดแล้วมันใช้ได้ ใช้งานได้ คนที่เอามาเฮ็ดพอใจก็นั่นล่ะครับ พอแล้วสำหรับผม ถือว่าเฮ็ดได้ เฮ็ดผ่านระดับหนึ่ง อาจสิบ่เต็มร้อย ก็ได้จัก 60 70 ก็เท่านั้นแหละครับ ตามความสามารถของเจ้าของ เพราะความสามารถของแต่ละคนก็บ่เท่ากัน ตัวนี้นะครับ พระเอก จะเกี่ยวออกมันน่ะ เกี่ยวออกแล้ว เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการเอาไปเชื่อมแล้วก็ ทำเกลียว รอชมรอติดตามสักน้อยครับ ครับต่อเลยนะครับ เนี่ยเรามาเชื่อมได้ปะเนี่ย คือผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า ต้องทำความสะอาดชิ้นงานก่อนนั่นแหละพี่น้อง เขาต้องสะอาดไปแล้วระดับหนึ่งมันอาจจะยังบ่หมดเพราะว่าตัวนี้มันอยู่กับ น้ำมัน มันอาจจะแช่น้ำมันอยู่ พี่น้อง แช่อยู่ในน้ำมันน้ำมันแช่กับมันอยู่ตลอดมันอาจจะมีน้ำมันเข้าไปผสม ฉะนั้นแล้วก่อนจะทำการเชื่อม อาร์กอน หรือว่าเชื่อม ไฟฟ้าด้วยธูปอหย่างต่างๆต้อง พยายาม เฮ็ดให้ชิ้นงานนี่อย่าให้มีคราบน้ำมันคราบสิ่งสกปรก ติดอยู่ ในบริเวณแผลที่เราจะเชื่อม ก็บ่รู้จะเอื้อนจั่งใดเนาะก็ทำความสะอาดชิ้นงานแหละพี่น้อง เอาไฟแก๊สเป่า ซอยเนี่ยน้ำมันก็ออกหรือว่าบางคนอาจจะไปล้างเบนซินเด้อพี่น้องเด้อล้างเบนซินก็ดี เอาไปต้นทุนเบนซินแต่ว่าผมบ่ได้ล้างเบนซินนะพี่น้อง ผมอาจ จะ ตัดขั้นตอนการล้างออกไปเนี่ยมันก็เลย ที่ว่ามักง่ายก็ว่า เอาแก๊สครับถนัดเอาแก๊สแล้วเป่า ออกอยู่ แล้วก็ความร้อนชิ้นงานก็จะได้พร้อมพี่น้อง ความร้อนชิ้นงานก็จะได้พร้อม แต่อย่าเป่าโดนหลายถ้าเป่าโดนหลายมันก็สิละลาย มันละลายแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ชิ้นงานเราเสียรูปเนาะ เสียรูปก็ว่าได้ ไฟในการเชื่อมตอนนี้ผมจะเอาอยู่ที่100ปรับไฟมาอยู่ที่100ทำความสะอาดแล้วก็ชิ้นงานเราร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ เกือบลืมพี่น้อง บังแสงตัวนี้ต้องบังแสง เพราะแสงมันแห้งพี่น้องแสงตัวนี้มันแห้ง เดี๋ยวเป็นอันตราย แบบมาเชื่อมเลยครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเสร็จแล้ว ออกมากันจะประมาณนี้ บ่ได้เน้นงามเด้อผมบ่มีเกล็ดปลาผมเชื่อม เพราะว่าเกล็ดปลานี่บ่มีเลยสำหรับผมเชื่อมบ่ว่าอิหยัง เน้นใช้งานพี่น้อง เชื่อมข้างนอกแล้วข้างในครับข้างในยังเป็นนั่นเยอะเป็นบ่ ข้างในมันก็ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นบ่เขาก็จะมาเชื่อมข้างในอีกพี่น้อง เชื่อมข้างใน เสร็จแล้วพี่น้อง เจาะข้างในบ่รู้ว่ากล้องเห็นบ่ ขั้นตอนต่อไปก็สิไปทำเกลียวแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิไปทำเกลียวพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่เชื่อมแล้วก็สิมาเจาะ เจาะประมาณนี้พี่น้อง นี่เจาะประมาณนี้ รู ผู้ทำการเจาะก็คือช่างตั้มพี่น้อง ช่างตั้ม ช่างตั้ม มันเป็นน็อต 14 มิล 1.5 เลยพี่น้อง น็อต 14 มิล 1.5 ดอกสว่านเฮาเจาะนี่ควรจะใช้ 12 มิล 12.5 มิลพี่น้อง นี่ 12.5 มิล ก็สิบ่ได้วัดให้พี่น้องได้เบิ่ง หาเที่ยก็ยากเด้อพี่น้อง บ่ได้มาโยงเฮ็ดงานแล้วก็มาโยนให้ช่างมันโลด ช่างก็สิจ่มพอช่าง แม่นหยังก็หางานใหม่ตะกูสิว่าจั่งใดบุ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ช่างฝีมือนะ ฝีมือเด้นี่ ในอุดรหาตัวจับยากพี่น้อง เซียนไก่ตีก็แม่น เซียนไก่ตีก็แม่นเพิ่นนี่แหละ ช่างตั้ม เจาะแล้วก็สิตาบ ตาบทำเกลียวประมาณพี่น้อง ดอกตาบผู้ใดบ่เคยเห็นดอกตาบนี่เด้อพี่น้อง ดอกตาบน่ะ เนี่ย ดอกตาบก็สิขันเข้าไป เจาะเข้าไป เป็นเกลียวออกมา ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอไว้เท่านี้นะพี่น้อง เอาเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยรู้ บ่เคยเห็นวิธีการทำ ให้เป็นแนวทางไว้ ถ้ามีโอกาสเมื่อหน้าอาจจะได้เฮ็ดนะพี่น้อง แล้วสำหรับคลิปนี้ผู้ใดคิดว่ามีประโยชน์ มีความรู้ก็กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้เป็นกำลังใจสำหรับคนหัวหงอก Channel เพื่อได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ